แต่ว่าวันนี้นะพี่ยักษ์จะพาน้องๆนะครับมาดูของสะสมนะครับผมที่พี่ยักษ์หาเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแบบอันนี้เป็นป้ายสังกะสีของเป๊ปซี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูแบบที่เด็ดที่เด็ดในบ้านเนี่ยแต่ว่าอันนี้แบบว่าให้ดูแบบว่าออเดิร์ฟแบบน้ำจิ้มก่อนนะฮะของนะครับผมก็จะมีป้ายเป็นบางส่วนนะครับที่เอามาเนี่ยแล้วก็นี่เลยทีเด็ดเพิ่งไปเก็บมาได้แล้วก็เพิ่งเจอเราจะเปิดให้ทุกคนดู คือ ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับผมสันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่เดิมนะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะพี่ยักษ์จะพาน้องๆนะครับมาดูของสะสมนะครับผมที่พี่ยักษ์หาเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแบบว่าเอาจากบ้านปูบ้างเอาจากบ้านลุงบ้างนะครับน้องๆก็ถามกันเข้ามาเยอะว่าพี่ยักษ์ครับอยากดูเกี่ยวกับพวกป้ายสังกะสีนะครับผมนี่อันนี้เป็นป้ายสังกะสีของเป๊ปซี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูแบบที่เด็ดที่เด็ดในบ้านเนี่ยแต่ว่าอันนี้แบบว่าให้ดูแบบว่าออเดิร์ฟแบบน้ำจิ้มก่อนนะฮะอันนี้แบบว่าป้ายทั่วไปครับผมราคาก็เขาเล่นกันก็ไม่แพงนะครับผมสำหรับป้ายเป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่ทวินนะฮะทุกคนนี่คือตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีเวลาจัดเลยนะคนไม่มีเวลาจัดบ้านเลยเพราะว่าของเยอะมากนะครับผมทั้งเอาของมาจากโกดังนะครับผมโกดังของลุงนะต้องบอกก่อนว่าที่พี่ยักษ์มีของเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือแต่ก่อนน่ะลุงพี่ยักษ์อ่ะเขาเป็นร้านขายของชำไงชำแล้วทีเนี้ยมันมีแบบว่าพวกของแถมของนู่นนี่นั่นมาอย่างเงี้ยเขาก็เก็บไว้นะครับผมพี่ยักษ์ก็ไปซื้อต่อมาแต่ว่าตัวนี้จะสภาพนี้เฮ้ย ทำไมมันตกบ่อยอย่างวะคือแบบตั้งแต่เป็นตัวเองไม่สบายมาเนี่ยบอกเลยว่ามือไม้มันอ่อนไปหมดแล้วทุกคนก็อ่อนนะ มือไม้อ่อนแล้วก็สั่นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ไม่ผุนะนี่ อันนี้สวย แต่อันนั้นจะผุนะครับ ก็นี้อันนี้คือป้ายชุดแรกนะครับผมแล้วก็ จะพาไปดูในบ้านนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตะเกียงของโคแมนนะทุกคนเห็นไหมเห็นโลโก้ โคแมนนะครับทุกคนตอนนี้ก็สั่งอะไรชุดซ่อมไปแล้วนะครับผมแต่ชุดซ่อมยังไม่ถึงนะครับแล้วก็พวกของนะครับผมพวกของก็จะเยอะแยะมากมายนะครับผมตอนนี้ก็จะไปเก็บไว้นะครับมันเป็นของแบบสมน้ำหน้าคุณแล้วก็ของกล่องสุ่มด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าเรื่องรถนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมเหลือเท่านี้แหละเหลือเท่านี้นะครับผมเพราะว่าก็แบบว่า ทำนู่นนี่นั่นค่อยๆทำไปนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่ารถมันมีกี่คันตอนนี้อันนี้ก็จะจัดบ้านนะทุกคนเริ่มเก็บของเก็บอะไรออกมาเยอะแยะนะครับผม อันนี้ก็สีน้ำเงินนะครับผมที่ทำไว้นะครับผมก็เสร็จแล้วแต่ตอนนี้จะเอาไปเก็บสีนะครับทุกคนก็คือตอนเนี้ย สี ลูกยางฝาถังเนี่ยมันสึกนะทุกคนพอมันเสื่อมสภาพปุ๊บเนี่ยมันทำให้น้ำมันล้นออกมาตรงนี้แม่งกินสีเลยนะฮะอันนี้ก็เราเอาไปเก็บสีส่วนอันนี้ CB72 อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ยักษ์จะทำคลิปให้ดูนะครับกับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เราจะไปออกทริปไกลกันสักทริปหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวซ้อนท้ายไปกันกับพี่เต๋าเรือนะครับผมมาอีกลำหนึ่งน่าจะอีกไม่กี่วันนะครับผมเพราะซื้อไปทั้งหมด2ลำนะครับทุกคนแล้วก็ อันนี้ก็เป็นคุณปู่นะครับผมคุณปู่แห้งๆเหมือนเดิมอันนี้เราจะไม่แตะต้องอะไรก็คือจะปล่อยเดิมนี่สตาร์ท เครื่องเดียวไม่พูดเยอะ แย่ ประมาณนั้นมาแล้วทีนี้จะพามาดูนี่มันมีชุดเฟรมเนี่ยต้นกล้า
ครับ
พอดีเก็บไอ้นี่นะทุกคนนะเก็บห้องอันนี้ว่าจะจัดเป็นโซนแบบของเก่าอ่ะโซนของเก่ามาไว้ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาเจอ ชุดเนี่ยชุดสีแท้นะครับทุกคนชุดสีแท้ของ125บังลมชุดสียูบ็อกแล้วก็ท้าย แล้วก็พวกอันเนี้ยรองขาตั้งแผงคอนะครับทุกคนแล้วก็ชุดสีแท้นะครับสีแดงส่วนใครที่อยากเอาไปทำสีนะครับก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคลิปนี้ถึง 5,000 ไลค์ เดี๋ยวจะสุ่มแจกทั้งลังนี่เลยให้ไปฟรีๆนะครับสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าใส่คำคมใต้คลิปนี้แบบว่าเด็ดๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ add ไปเล่นเกมกันด้วยและที่สำคัญใคร add ไปเล่นเกมแล้ว cap มาเลยว่าพี่ยักษ์ครับผม add ไปเล่นเกมแล้วที่ @richet168 เรียบร้อยปุ๊บ cap มาส่งเฟซพี่ยักษ์ส่งมาที่เฟซพี่ยักษ์ Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลาเดี๋ยวพี่ยักษ์จะสุ่มแจกอันนี้เลย125ทั้งลังนี่เลยให้ไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของเก่าในบ้านนะครับทุกคนนี่ทุกคนของนะครับผมก็จะมีป้ายนะครับผมก็อย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นบางส่วนนะครับที่เอามาใส่ผนังไว้นะครับก็จะมีป้ายแฟนต้าเป๊ปซี่โค้กแล้วก็รวมนะครับผมรวมโค้กนะครับผมผลิตภัณฑ์ของโค้กตั้งแต่พ.ศ. 1950 นะครับผมก็มีเป็นยังไงบ้างนะจนมาถึงปี 2011 นะครับผมขวดโค้กก็จะประมาณนี้ส่วนป้ายพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นป้ายสังกะสีนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฮอนหน้าแหม่มนะครับผมฮอนหน้าแหม่มของหมากฝรั่งคิดแคทนะฮะทุกคนแล้วก็กระป๋องสังกะสียาแก้ปวดนะครับไพลานนะครับเนี่ยแล้วก็นี่เลยทีเด็ดเพิ่งไปเก็บมาได้แล้วก็เพิ่งเจอเราจะเปิดให้ทุกคนดู คือรูปเนี้ย เนี่ย นี่คือเป็นรูปบัมพบุรุษของพี่ยักษ์เลยนะอันนี้คือเอาจริงแล้วบัมพบุรุษพี่ยักษ์อ่ะคือเป็นคนจีนนะทุกคนเป็นคนจีนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็มีอากงนะครับผมที่เรียกว่าอากงนะครับผมอากงเสียตอนพ.ศ.ที่พี่ยักษ์เกิดพอดีนะครับผมก็พ.ศ.
2535 นะครับพี่นี่อากงเสียนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานศพนะครับผมอันนี้แม่พี่ยักษ์ครับนี่นั่งอยู่ตรงนี้พ่อพี่ยักษ์ครับนี่ตรงนี้นะครับพ่อพี่ยักษ์อยู่ตรงนี้แล้วก็บรรดาญาติๆนะครับ ทุกคนเลยบรรดาญาติๆเลยนะฮะนี่เดี๋ยวตอนนี้นะครับเพิ่งหาเจอไปบ้านปู่มาแล้วก็ไปเก็บของไปรื้อเจอมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่กรอบรูปอันนี้ก็เป็นรูปเก่านะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ลงมาให้ดู เนี่ยน้องๆครับกูรู้ว่าพวกมึงเกิดไม่ทันหรอก แต่พี่ยักษ์เกิดทันเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูทุกอันเลย พวกเองเกิดไม่ทันหรอกพวกเองมันเด็กกระโปรง หายากแล้วนะทุกคนจริงๆเลยคือแบบว่าหายากมากอันนี้ นี่ตั้งนี้นี่คือเขาเรียกว่าโถไข่สมัยโบราณสมัยแต่ก่อนนะตอนพี่ยักษ์เป็นเด็กอะพี่ยักษ์จะชอบมากเลยอันนี้จำไม่ผิดน่าจะหยอดเป็นเหรียญ5หรือเปล่าวะเดี๋ยวเราไปหาเหรียญ5ก่อนนะแป๊บนึงนะแล้วก็มาหยอดให้ดู
5 minutes later.
อ่ะทุกคนนี่มาดูเลยอันแรกนะทุกคนน่าจะเป็นเหรียญ5นะทุกคนนะ ปึ๊บ อ๋อไม่ใช่เหรียญ5อันนี้น่าจะเป็นเหรียญบาทเดี๋ยวนะมันจะมีทั้งเหรียญ5เหรียญบาทนะ เหรียญบาท บีดปุ๊บ เป้งไข่มันก็จะตกมาตรงนี้ เห็นไหม ได้ไข่มาปุ๊บนะครับเราก็จะมาเปิดดูว่าข้างในเราจะได้อะไรนะฮะนี่ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรมันจะเป็นลองดูใหม่นะทุกคนคือแบบว่าถ้ามันได้ปุ๊บมันก็จะเขียนแบบว่า5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแลกกับแม่ค้านะครับทุกคนแล้วเราก็ไปแลกกับแม่ค้าแล้วก็โถนี้นะครับผมโถนี้น่าจะเป็นเหรียญ5หรือเปล่า โถนี้เหรียญ5นะทุกคน เนี่ย เฮ้ย ออกมาดิ ออกมาละยังใช้งานได้นะทุกคนเนี่ยพศน่าจะประมาณ2,500 กว่านะ คือกูแห้วอีกแล้วอ่ะทุกคนเนี่ยครับทุกคนมันจะมีทั้งแห้วนะครับผมแล้วในเนี้ยบางทีมันจะมีสูงสุดประมาณ100เลยนะที่ได้นะครับทุกคนอันนี้ก็แห้วนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนี้ก็เป็นเหรียญ5นี่ แป้งแดง อันนี้มีไว้ อันนี้เป็นปูกบกบนะครับผมสำหรับฉลากแผงนี้ก็คือมันจะมี ฉลากไว้อยู่บนผนังนะครับผมถ้าแบบว่าปูกบกบตรงเนี้ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วมันจะมีตารางแต่วันนี้ไม่หาตารางไม่เจอแล้วมันเก่ามากนะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับโถไข่มหัศจรรย์ตอนที่พี่ยักษ์เล็กๆนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่เขาเป็นเจ้าของร้านนะมันจะเก็บเงินไว้ข้างหลังนี้นะครับผมก็แค่เปิดฝานะครับผมเปิดฝาหมุนตัวนี้ออกนะครับผมแล้วก็เงินอยู่ด้านใต้อันนี้ก็จะมี ลูกกุญแจเอากุญแจอะไรไขก็ได้มั้งตอนนี้น่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เติมไข่เข้าไปนะครับผมเอาเงินออกมาแล้วทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูป้ายสังกะสีอีกชุดหนึ่งอันนี้เพิ่งไปแบบว่าเพิ่งไปใส่กรอบมานะครับทุกคนอันนี้เป็นป้ายสังกะสีของมิรินดานะทุกคนนะแล้วก็มีของโค้กนะครับผมโค้กฝาระเบิดนะทุกคนนี่เห็นไหมโค้กฝาระเบิดตัวนี้เริ่มหายากนะเขาเล่นกันประมาณ 3,000 กว่าแล้วแผ่นหนึ่งถ้าสวยๆอย่างนี้ก็ประมาณ 4,000 นะครับแล้วก็มีเนี่ยโค้กขวดกลางนะครับผมนี่อันนี้เขาก็เล่นกันเหมือนกันนะครับผมโค้กขวดกลางนะครับผม แล้วก็จะมีของอีกฝั่งนี้นะครับผมโค้กขวดกลางจะมีอีกที่ยังไม่ได้ใส่ไอ้กรอบนะครับแล้วก็ มีโค้กฝาระเบิดอีกแผ่นหนึ่งนะครับกิ๊กๆเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นสไปซ์ครับ อันนี้ทิฟฟี่ครับผม เอาไว้แล้วกันสไปซ์แต่พวกนี้จะแบบว่าเอาไป แต่งข้างนอกนะทุกคนเพราะว่ามันกลางแล้วอ่ะมันเก่าแล้วอันนี้ก็เป็นป้ายโค้กนะครับเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นป้ายโค้ก ป้ายโค้กตัวนี้แบบ สุดยอดมากเก่ามาก แต่ว่าพี่ยักษ์มีแผ่นใหม่นะครับผมแล้วนี้ก็จะเป็นแบบสภาพกลางๆแต่ว่าแผ่นใหม่ที่อยู่ผนังเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็พวกเป๊ปซี่นะครับผมพวกป้ายเป๊ปซี่พวกนี่แต่ตัวเนี้ยแพงครับตัวนี้คนหากันเยอะมากแล้วก็สภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วโค้กแผ่นเล็กนะฮะแล้วก็สไปซ์นะครับผมนี่ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะ อันนี้คือไม่ผ่านการใช้งานเลยพี่ยักษ์ได้มาแบบฟุกๆนะทุกคนตอนนี้ก็เล่นกันประมาณแผ่นละ 4,000 ประมาณแผ่นละ 4,000 ที่เขาซื้อขายกัน พี่ยักษ์ก็เก็บไว้ดูนะครับแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนอยากได้พี่ยักษ์ก็ขายแล้วใบละ 3,000 นะฮะ สำหรับฝาระเบิดนะ สวยๆกิ๊กๆเลย ก็ประมาณนี้ครับน้องๆครับสำหรับใครนะครับแบบว่าที่ชื่นชอบในของเก่าและของโบราณนะครับผมอยากจะแบบว่า add มา add เฟซพี่ยักษ์มาบอกว่าพี่ยักษ์ครับอยู่บ้านมีอันนี้ครับพี่ยักษ์ครับอยู่บ้านมีอันนี้ครับที่แบบว่าอยากขายอยากปล่อยต่อก็ ทักเฟซพี่ยักษ์มาได้เลยและที่สำคัญเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ให้ดูทุกคนอาจจะไม่รู้ อันนี้คือ วิสกี้ แม่โขงนะครับทุกคนขวดนี้นะครับผมตั้งแต่พ.ศ. 2543 นะครับผมพ.ศ. 43 แต่ว่าจะมีขวดนี้ ตั้งแต่พี่ยักษ์เกิดเลยนะวันที่ 23 เดือน 5 2535 ขวดนี้อายุ 30 ปีนะครับทุกคนขวดนี้อายุ 30 ปีแล้วก็ขวดนี้พ.ศ. 2528 นะครับผมจะมีโลโก้กวางตรงนี้นะครับจะมีโลโก้กวางนี้คือตัวนี้2528นะ3 กรกฎาคม 2528 คือกี่ปีแล้ววะน่าจะประมาณ30 กว่าปีนะครับผมสำหรับแม่โขงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมอยากให้พี่ทำคลิปอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะทำคลิปออกทริปนะครับผมโดยรถโบราณนะครับเพราะว่าพี่ยักษ์เห็นไหมสุขภาพมันไม่ดีทุกคนคือ มันไม่เหมือนเดิมอะแค่เดินแค่นี้เดินใกล้ๆแล้วก็พาน้องๆมาดูแล้วเดี๋ยวคือเหงื่อท่วมตัวแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานและความดันนะทุกคนนะ มันก็จะมีอาการแบบหน้ามืดนิดนึงนะทุกคนนะก็อย่าลืมนะครับผม add ไปเล่นเกมด้วยที่ @richet168นะทุกคนนะและที่สำคัญเลยนะครับผมถ้าบอกมาจากช่องของพี่เหมือนเดิมได้โบนัสเยอะแยะมากมายและก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม add เฟซพี่ด้วยติดตามเฟซพี่ด้วยที่วีรศักดิ์ ตุ้มผลา แล้วก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับทุกคนส่วนเสื้อสันขวานเหลืออยู่นะครับผม เสื้อสันขวานก็ยังมีอยากได้ทักเฟซนะครับทุกคนนะตัวละ500 บาทรับไปเลยนะครับสติกเกอร์4ช่องหรือ BBF สจนัมเบอร์วัน ผาเฟรมสันขวานยักษ์นะครับผมรับไปเลยทั้งหมด4ใบนะทุกคนนะไปแล้วทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ